อยากได้ชะโดอ่ะ อยากได้ชะโด
เอาไปยังป้า
ผู้กองจะรอดหรือเปล่าวันนี้คืนนี้
เดี๋ยว
ผู้พันผู้พันโทรตามแล้ว
ผู้พันโทรตามผู้ผู้กองว่าไงผู้กองว่าไงครับ
ผู้กองว่าไงครับ
สู้ครับสู้สู้เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นมาเดี๋ยว
ไปตอนนี้กับไปตอนดึกก็มีค่าเท่ากัน เป็นศพเหมือนกัน
ไม่รอดไม่รอดไม่รอดสักตอน
สองทุ่มนะสองทุ่ม
เดี๋ยวพี่ซีจะไปพร้อมใคร
ไม่ ไม่วิ่งไปถ่ายเป็ดก่อนจะเอาตัวไหนไปเอาไปวิ่งไปถ่ายเป็ดตัวไหน แล้วบอกปู่ไว้เล็งไว้ลูกว่าจะเอาไปเชื่อตัวไหนดี
ตัวไหนโอ้โหชี้ตัวใหญ่เลย ชี้พ่อพันเลย
เพิ่ม
ถ้าฝนตกแล้วมันไปไหนไม่ได้มันเดินยาก
จะเดินยากกันแฉะใช่ไหมโอเคหนูเล็งไว้แล้วใช่ไหมหนูเล็งไว้ยังลูก
ถือไปด้วยลูกถือไปด้วย
เล็งไว้ยัง
ถือไปด้วย
เล็งตัวใหญ่ก่อนเลย
เอาไปนำเอาไปนำหนึ่งเอาไปนำบักกะทก